ที่คนไทยที่รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชนนะครับควรจะรู้ว่าตะวันตกไม่มีเจตนาดี ตะวันตกมีเพียงเจตนาร้าย และใช้วิธีการรุกรานโดยอ้างสิทธิมนุษยชน ในการรุกรานประเทศอื่น เพื่อยึดครองแร่ธาตุพลังงานและน้ำมันไปทุกประเทศนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะพูดถึงองค์กรต่างชาติ นะครับอย่าง Amnesty International ซึ่งเป็นองค์กรที่ก่อตั้งในประเทศอังกฤษนะครับก่อตั้งขึ้นมา ปรากฏว่าจู่ๆก็มีการตั้งสมาคมโดยคนไทยขึ้นมา อยู่ในประเทศไทย ดำเนินการโดยคนไทย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะครับพึ่งผมได้เขียนในบทความไว้ แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มันคืออันตรายที่คนไทยต้องรู้ จากกรณี Amnesty International ได้จัดกิจกรรม วาทผู้นำ วาระสิทธิมนุษยชน เมื่อวันที่ 20 เมษายน ณ ลานคนเมือง เขตพระนคร กรุงเทพ โดยมีผู้แทนพรรคการเมืองได้รับเชิญมาแสดงความคิดเห็น มุ่งเป้าไปที่การจับกุมผู้ต้องหาตามมาตรา 112 Amnesty International หรือองค์การนิรโทษกรรมสากล Amnesty International หรือ Amnesty หรือ AI เป็นองค์การพัฒนาเอกชนที่มีจุดประสงค์ในการค้นคว้าและดำเนินการป้องกันและยุติการทำร้ายสิทธิมนุษยชน และเพื่อแสวงหาความยุติธรรมสำหรับผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิต่อตั้งโดยปีเตอร์เบเนสันและฮีริกเบเกออที่จดทะเบียนก่อตั้งในสหราชอาณาจักรเมื่อกรกฎาคม 1961 แอกเนกคาลามาตเลขาธิการเดินทางมาเอง ซึ่งเธอเผยว่าการเดินทางมาเยือนประเทศไทยของดิฉันเกิดขึ้นในช่วงที่กำลังจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นโอกาสสำหรับรัฐบาลชุดใหม่ที่จะพัฒนาสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย ดิฉันประทับใจที่มีผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองหลักๆหลายพรรคได้เข้าร่วมในเวทีวาระสิทธิมนุษยชนกับการเลือกตั้ง โดยร่วมดีเบตในหัวข้อ วาทผู้นำวาระสิทธิมนุษยชนซึ่งจัดขึ้นโดย Amnesty International ประเทศไทย และองค์กรภาคประชาสังคม เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งนับเป็นก้าวย่างที่สำคัญสำหรับผู้นำทางการเมือง และหวังว่าจะช่วยให้เกิดการทบทวนถึงพันธกิจร่วมกันเพื่อคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย เด็กและเยาวชนหลายร้อยคน รวมทั้งนักกิจกรรมทางการเมือง และนักปกป้องสิทธิมนุษยชน ถูกดำเนินคดีอาญาในประเทศไทย เพียงเพราะการใช้สิทธิในเสรีภาพการแสดงออก และการชุมนุมประท้วงโดยสงบ เสรีภาพของหลายคนถูกพรากไป และอาจมีประวัติอาชญากรติดตัว รวมถึงเด็กวัย 15 ปี ซึ่งถูกควบคุมตัวในสถานพินิจเด็กและเยาวชนเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมในประเทศไทย อีกครั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 29 เมษายน 2566 ที่ลานประตูท่าแพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้หัวข้อว่า วารนโยบาย ประชาสังคม สิทธิมนุษยชน และการเลือกตั้ง ปี 2566 เพราะประเด็นสิทธิมนุษยชนในพื้นที่ต้องถูกมองเห็นในนามแอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย ที่ก่อตั้งเมื่อ 2536 จดทะเบียนในไทยเป็นสมาคม ถ้าหากมองผิวเผินแล้ว การเคลื่อนไหวขององค์กรดังกล่าวในอังกฤษที่ใช้สิทธินอกอาณาเขตเข้ามาจัดกิจกรรมในประเทศไทย เพื่อป้องกันและยุติการทำร้ายสิทธิมนุษยชน แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมือง การปกครองแล้ว สหภาพยุโรปได้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในการยึดครอง แหล่งพลังงานในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุเหมืองทอง แหล่งก๊าซน้ำมัน จากเดิมใช้การล่าอาณานิคม มาเป็นการยุยง ปลุกปั่น ให้คนภายในประเทศแตกแยกกันเอง แล้วทำทีเข้ามาเจรจาเพื่อหาข้อยุติ ตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมา โดยต้องนำสัมปทาน แร่ธาตุ เหมืองทอง แหล่งก๊าซน้ำมัน มาเป็นข้อแลกเปลี่ยน ซึ่ง Amnesty International ประเทศไทย ที่เป็นสมาคมของคนไทยอาจไม่ทราบว่าองค์กร NGO Amnesty International สัญชาติอังกฤษ ที่ได้รับทุนสนับสนุนผ่านพ่อมดทางการเงิน มาแจกจ่ายให้หลายชาติทำกิจกรรม มีอะไรแอบแฝง เหตุการณ์ที่สหภาพยุโรปอ้างสิทธิมนุษยชนในการรุกรานประเทศอื่น จนกลายเป็นสงครามกลางเมือง ลามเป็นสงครามระดับประเทศ เช่น สงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามอิรัก สงครามซีเรีย สงครามอัฟกานิสถาน ปัจจุบันที่กำลังเกิดคือ สงครามในยูเครน สงครามในซูดาน และจะขยายออกเป็นสงครามในไต้หวัน และสงครามเกาหลี ที่ระหว่างเกิดสงครามจะได้ขายอาวุธ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะจะต้องมีสิ่งที่ต้องจ่ายคือ แหล่งทรัพยากรภายในประเทศ ล้วนแล้วเริ่มต้นปลุกการแบ่งแยกจากองค์กร NGO ทั้งสิ้น ในไทย ล่าสุดการเจรจากับกลุ่มขบวนการก่อการร้าย BRN ที่มีมาเลเซียและอังกฤษหนุนหลัง เพื่อต้องการแหล่งพลังงานในบล็อกที่ 3 ในภาคใต้ได้ขอยุติการเจรจาเมื่อ 28 กุมภาพันธ์ 2566 หลังมติคณะรัฐมนตรีของไทยได้ให้บริษัทเชฟรอนประเทศไทยของสหรัฐทำการสำรวจค้นหาแหล่งน้ำมันในไทย ควบคู่กับการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2566 ในเวลาต่อมาได้มีการปลุกกลุ่มเยาวชนมุสลิมในภาคใต้ รวมตัวครั้งใหญ่ให้ลุกฮือเพื่อแบ่งแยกดินแดนไปรวมประเทศมาเลเซีย อ้างเคยเป็นรัฐปัตตานีของมาเลเซียมาก่อน นอกจากนี้ยังมีพรรคการเมือง NGO การปลุกกระแสม.112 ทั้งที่ทราบเป็นอย่างดีว่าตามรัฐธรรมนูญและระเบียบการเลือกตั้ง ห้ามนำเรื่องราวของพระมหากษัตริยมหาเสียง คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ลงนามในหนังสือเรื่อง การควบคุมและกำกับดูแลมิให้สมาชิกพรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนกฎหมาย แจ้งต่อหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรค ไปเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2566 และศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำพิพากษาแล้วว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์และแก้มาตรา 112 เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุข เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2563 สิ่งเหล่านี้คืออันตรายที่เกิดขึ้นมาแล้วในหลายประเทศ ที่เริ่มต้นจากการปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิด จนกลายเป็นอุดมการณ์ชุมนุมโดยสงบ การจราจร สงครามกลางเมือง การก่อการร้าย การยึดครอง แบ่งแยกประเทศตามลำดับ คนไทยที่รักชาติ จึงต้องตระหนักในสิ่งเหล่านี้ อย่าตกเป็นเครื่องมือของต่างชาติ ช่วยกันสกัดกั้นขัดขวาง การใช้สิทธินอกอาณาเขตเข้ามาแทรกแซง ใช้คนไทยเป็นเครื่องมือ แบ่งแยก เรียกรับผลประโยชน์ เท่ากับปล้นควายทั้งฝูง แล้วโยนเศษเนื้อให้ ดังพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ 9 กรกฎาคม 2514 การมีเสรีภาพนั้นเป็นของที่ดีอย่างยิ่ง แต่เมื่อจะใช้ จำเป็นต้องใช้ด้วยความระมัดระวังตามความรับผิดชอบ มิให้ล่วงละเมิดเสรีภาพของผู้อื่นที่เขามีอยู่เท่าเทียมกัน ทั้งมิให้กระทบกระเทือนถึงสวัสดิภาพ และความเป็นปกติสุขของส่วนรวมด้วย ดร.เทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา 19 เมษายน 2566
คือแรงงานข้ามชาติเนี่ยมองสองมิติหนึ่งคือคนไทยไปทำงานต่างประเทศวันนี้ไปเป็นผีน้อยอยู่ที่เกาหลีเนี่ยเยอะมากและสูญเสียสิทธิในการที่จะได้รับสวัสดิการและ ความมั่นคงของชีวิตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยรัฐจะต้องสนับสนุนเรามีนโยบายนะครับในการที่จะรัฐเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการในการผลักดันให้แรงงานข้ามชาติเนี่ยไปอยู่ในต่างประเทศโดยรัฐเป็นผู้ดูแลและกระบวนการทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือของรัฐเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเขาจะได้รับสวัสดิการที่เขาต้องการสองคือแรงงานที่มาทำงานในเมืองไทยวันนี้เนี่ยเราพูดถึงแรงงานที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วถูกเอารัดเอาเปรียบจำนวนมากซึ่งกลไกเนี่ยมันอยู่ในการกระบวนการในการเจรจาของภาครัฐเพื่อที่จะทำให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันกลับมาอยู่บนโต๊ะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกลไกใต้โต๊ะมันมีเรื่องของยาวแล้วใช่ไหม
หมดละหมดละหมดละ
มันมีเรื่องของใต้โต๊ะมันมีเรื่องของไอ้ทุน
หมดละ
gray area เนี่ยเยอะมากซึ่งเราจะต้องแก้ไขแล้วกันครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะไป
ขอโทษ
ข้ามชาตินะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้ไร้รัฐ ผู้อพยพ ผู้ลี้ภัยค่ะ มีสิทธิ์ทำงานในประเทศไทย แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานค่ะ ในข้อต่อมานะคะ ในการจัดตั้งสหภาพแล้วก็การรวมกลุ่ม เรานะคะ อยากจะผลักดันให้รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคสามัญชนได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ หรือว่าเป็นพรรคอื่นๆที่ได้เป็นรัฐบาลนะคะ จะต้อง รับอนุสัญญา ILO 87 และ 98 เพื่อสิทธิเสรีภาพในการรวมกลุ่มและการต่อรอง ค่ะ
การพูดถึงต้องยกเลิกมาตรา 112 และนี่ล่าสุดคือภาพที่พี่น้องได้เห็นการแชร์ผ่านโซเชียลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นี่คือการเคลื่อนไหวของคนไทยและองค์กรและชาวต่างชาติที่จ้องยกเลิก 112
บุตรเนี่ยเสนอว่าให้รื้อรัฐธรรมนูญปี 60 ในหมวด 2 ที่เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ออกให้หมด มาตราหนึ่งที่คุณปิยบุตรยกเลิกเลยคือมาตรา 6 ครับ มาตรา 6 เนี่ยเขียนไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ แล้วเจตนาของคุณปิยบุตร คุณปิยบุตรเขียนเจตนาไว้ว่าต้องการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พร้อมกับยกเลิกความผิดอาญาฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นทั้งระบบตั้งแต่ประมุขของรัฐต่างประเทศ เอกอัครราชทูตศาลเจ้าพนักงานบุคคลทั่วไปให้เป็นเรื่องละเมิดที่ผู้เสียหายไปเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนทาง
ในบทความนี้นะครับผมได้เขียนชัดเจนนะ <coughs> ที่มาที่ไปกระบวนการการเกิด ตัวก่อปัญหานะครับซึ่งฝั่งสหภาพยุโรปใช้ยุทธวิธีนี้ นะซึ่งคนไทยผมเชื่อว่าอยู่ในสมาคม Amnesty ประเทศไทยเนี่ยเขาคงไม่ทราบเรื่องนี้หรอก เพราะมันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูง นะโดยใช้กลุ่มที่เรียกว่า NGO หรือองค์กรเอกชนเป็นเครื่องมือทางการเมือง นะครับและที่สำคัญก็คือว่าสุดท้ายปลายทาง เราต้องเสียแร่ธาตุพลังงานน้ำมัน นะครับให้กับต่างชาติ <coughs> เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นในหลายๆสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามอิรัก ที่บานปลายมาจากการเคลื่อนไหวของกลุ่ม NGO ที่เป็นเข้าสู่กระบวนการต่อรอง นะครับอิรักอิหร่าน ซูดานซีเรีย อัฟกานิสถาน นะครับและล่าสุดก็ยูเครนคราวนี้ก็ไต้หวัน นะก็ไปที่เขมรด้วย ก็เป็นเครื่องมือ สำคัญเลย NGO เป็นเครื่องมือสำคัญปัญหาหลักที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่ม BRN ที่มีการเจรจากับประเทศไทยหยุดการเจรจาทันทีหลังจากที่ทราบว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับได้ ทำอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีทำการสำรวจแหล่งพลังงานในประเทศไทย นะครับหยุดเลยหยุดการเคลื่อนไหวก็ไม่คุยกับรัฐบาลนี้ขอคุยกับรัฐบาลหน้า และสิ่งที่ตามมาก็มีองค์กรเอกชน อย่าง Amnesty เนี่ย International เนี่ย จากอังกฤษเดินทางมาประเทศไทยจัดดีเบต ขึ้นมาอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็พูดเรื่องของมาตรา 112 นะครับจึงเป็นประเด็นที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องผิดปกติละ ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะผมเรียนคนไทยนะที่ไม่เข้าใจนะ สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนี่คือต่างชาติ ใช้หลักการแทรกแซงกิจการภายใน เขาทำมาแบบนี้ตั้งแต่ปี 2500 หลังเหตุการณ์การล่าอาณานิคม เราเสียพระตะบองศรีสพลเสียมเรียบปริศ กรันตันกรังกรานูเป็นมาเลเซียนะครับแล้วก็เป็นกัมพูชาจนถึงปัจจุบัน เพราะมีการเคลื่อนไหวโดยใช้องค์กรเอกชนนะครับโดยใช้ทหาร กดดันวางกลยุทธ์ ในการครอบครองแผ่นดินและสร้างเงื่อนไขไว้ให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องของเขาพระวิหารนะครับและก็เรื่องตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับพม่าเพื่อให้เอเชียเกิดความขัดแย้งกันจะได้ไม่เข้มแข็ง แต่หลังจากปี 2500 เป็นต้นมา เขาปรับกลยุทธ์ทางการเมืองโดยใช้หลักการแบ่งแยกและปกครอง โดยใช้ให้องค์กรเอกชนเป็นเครื่องมือสนับสนุนงบประมาณ นะครับผ่านองค์กรเหล่านี้ นะครับพอผ่านองค์กรเหล่านี้ก็ใช้ให้คนภายในประเทศนั้นโจมตีกันเองเล่นงานกันเองและเข้ามาทำการเจรจาเหมือนกับกลุ่มที่เรียกว่า BRN ในปัจจุบันใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะ และองค์กรเหล่านี้จากประเทศอังกฤษกำลังเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในซึ่งผมก็เชื่อว่าองค์กรที่อยู่ในประเทศไทยไม่ทราบเรื่องเหล่านี้ นะครับและเป็นเรื่องที่อันตราย ที่คนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน นะครับควรจะรู้ว่าตะวันตกไม่มีเจตนาดีตะวันตกมีเพียงเจตนาร้ายและใช้วิธีการรุกรานโดยอ้างสิทธิมนุษยชน ในการรุกรานประเทศอื่นเพื่อยึดครองแร่ธาตุพลังงานและน้ำมันไปทุกประเทศนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้า และจะอยู่เบื้องหลัง พระกฤษดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป